สวัสดีครับพบกับช่อง
B'leep N B A N ค่ะ
อ่าวันนี้เราจะไปไหนกันอ่ะ
เราจะไปคาเฟ่ เอส โอ เค ค่ะ <laughs> เอส โอ เค
<laughs>
อยู่แถวตลาดน้อยค่ะ เป็นคาเฟ่ครบรอบวันเดบิวต์ของ x1 เขาจัดขึ้นมาค่ะ เอ็งอะไร
เออแล้วที่เราจะไปนี่ คือมุ่งหมายอะไรบ้างมุ่งหวังอะไรบ้าง
เออ ไปถ่ายรูปแล้วก็ไปเอาไอเนี่ย
อะไรกัน
ขับสลีป เออ แต่เขามีแค่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดอัน เราไม่รู้ว่าเราจะไปทันหรือเปล่า ตอนเนี้ย ไปสองสี่สิบสี่แล้ว
เพราะอะไร
รอ รอแหนมกับแบม
เออสองคนนี้ช้ามากเลยโห นัดตั้งแต่เมื่อวานแต่ มาสายมาก เออ เดี๋ยวเราก็ รอกันนะครับ ก็คือตอนนี้ก็เป็น อี พี ที่สี่แล้วนะครับที่เราถ่าย เกี่ยวกับร็อกอะไรกันแบบนี้แล้วทีนี้ ช่องเราก็ไม่ค่อยมีอะไรมากเพราะว่าไม่ค่อยได้ไปที่ไหนใช่ไหมครับ วันนี้ก็เลยหาโอกาสไป
ยูทูบเบอร์อันดับหนึ่ง
<laughs> อ้าวสวัสดี
เขาสามารถสวัสดีทุกคนสวัสดี
บ๊ายบายโบกมือ
เราแสบตามาก โอ้โห
ก็คือนัดตั้งแต่เมื่อวานอะ
ได้ได้เราคุยแค่นี้แหละ
ให้มาช้าจัง
ใครอะใครนัดน่ะ นัดเรา
ก็บอกเมื่อวาน
ไม่ก็ตอนแรกคิดว่าจะไม่ไปแล้ว ก็ยังไปกันหมดเลยอะ ถ้าไม่ไปก็ไม่ได้ป่ะ
ทำไม
ไปแล้ว มันเหงาเหงาอะมันแบบว่า โอ้โห คนเหมือนทิ้งเรา
ตอนนี้เหลือแบมคนเดียวนะทุกคนเหลือแบมคนเดียว
แล้วบอกว่ามาถึงแล้วนี่แต่อยู่
รอไหนอะ
น่าจะนะก็เห็นแบบไอ้นี่มาข้อความ
เอ้าไม่ใช่แหนมเหรอวะ
ได้เขาบอกเขาบอกถึงแล้วมาเซแล้วแบงก็พิมพ์ถึงแล้ว
อ๋อนี่ไง
เออ
แบมมาแล้วนะครับแบม ทำไมมาช้าจัง
ก็ยืนรออยู่อ่ะ
ยืนรอไหน
เอาอะไรนะ ก็รออยู่ตรงนู้นอ่ะยืนตั้งนาน
ฮะ ห้าสองเก้าหรือแปดห้า
ไหนอะ เราก็ต้องไปรอตรงนู้นดิ
เราต้องไปลงไหนอ่ะ
คิดไม่หรอก มายังทำไมมาช้าจังเลย
เองอะไรอ่ะ
เอ้า เขาจะไปรู้ไหมล่ะยังเป็นคนพามาก็ต้องรับผิดชอบสิ
มห้า
นั่นไงมาแล้วหนึ่งสี่หนึ่ง
โอ้ยถ่ายอยู่นั่นแหละถ่ายตั้งนาน
เออ
แล้วบอกรอแปดห้าโอ้หนึ่งสี่หนึ่งมาแล้วโอ้มีประโยชน์อะไรวะเนี่ย
รถเมล์รถเมล์อีกแล้วหนึ่งสี่อะไร
ตอนนี้เราก็เปลี่ยนแผนแล้ว ก็คือว่าจะนั่ง แปดห้านะครับแต่ว่าอะไร
แต่ว่ามันไม่มาก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นนั่งรถสองแถวไปท่าพระ ไปขึ้น เอ็ม อาร์ ที แล้วก็ไปลงที่หัวลำโพง แล้วก็เดินอีกแป๊บนึง
อืม เสียเยอะกว่าเดิมครับ
ใช่ มั้ง
แล้วฝนก็จะตกอากาศไม่เป็นใจเลย
ใช่ รถติดด้วย
เดี๋ยวจะถึงไหนแล้วอัปเดตอีกทีครับฝนตกอีกแล้ว
อยากกลับบ้านออกมาทำไมเนี่ย
<laughs> โอ้ไม่อยากมาแล้ว
ผู้ชาย
เองคนเดียวเลยเหนือ ดูหน้าไว้
เองอ่ะเองอ่ะไม่ใช่ค่ะเอง
เองสองคนเอง
เองมาเป็นเพื่อนเอง
เองอ่ะเองอ่ะ
โอ้โอ้
เองบอกเลิกเร็วไปไหมอย่างนี้เลยเองอ่ะ
เสื้อเปียก ทุกคนตอนนี้อ่ะ เราอยู่ไหนอ่ะ ไม่รู้ว่ารถพาล้อมาที่ไหนไม่รู้ ดูสิเข้ามาในซอยอะไรไม่รู้อ่ะ <laughs> เราจะหลงไหม อ๋อ เป็นการเดินทางที่แบบ เออตายแน่ๆโอ้ลงจากรถแล้วครับลงจากรถแล้วจะไปไหนเนี่ย
เอ็ม อาร์ ที ไงถ้าข้ามไปก็คือไปเดอะมอลล์ไงแต่ถ้าเดินตรงไปว่าจะมีทางขึ้น เอ็ม อาร์ ที ไง
ขอทราบ ความรู้สึกจากการเลาะมาเมื่อกี้ครับ
เหนื่อย แล้วก็ฝนตกเปียก
โอ้ยฝนตกแล้ว <laughs> อะไรเองฝนจะตก
อย่าทำกล้อง
เออเจอกันในวัน เออ เออง่ายก็เดินเลย ไม่นานหรอกสองเมตร คือน้ำ
ต้องเอาลงนะเนี่ย
ไปค่ะ
ขอ
ตอนนี้เราถึงไหนแล้วนะ
ขอให้ทุกคนโปรดทราบ
ถึงเอ่ม
ตอนนี้ แหนมสิ้นสุดทางเพื่อน
กรุงเทพ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีบางหว้าแล้วเราก็กำลังจะลงจากสถานี
เป็นทางน็อกไปแล้ว
ไปค่ะ ถือเหมือนเดิม
ตอนนี้เราก็ โผล่มาที่ไหนก็ไม่รู้
บางว่า
โผล่มาหลายที่มาก
โหไม่ได้ไหนอะไรบางว่า เขาบอกว่าบางว่า
โอ้ขาวมากทุกคนขาวมาก
ข่าวว่า ข่าวไม่ไหว
อยู่ไหนไม่รู้ เฮ้ย
มาซื้อป่ะวันนี้
เอาไง เอายังไง
แต่คนเยอะแล้วน่ะ
เนี่ยนี่ไง
ไม่ใช่
เดินตรงไป
เดินค่ะ เดินค่ะ เราต้องเห็นทุกคน
ไปค่ะ
เห็นทุกคนเร็ว บ๊ายบาย เราจะไม่ถ่ายแล้วจนกว่าจะถึง
ถึงแล้วตอนนี้กี่โมงแล้วจากตอนนั้นมากี่โมง
สามโมงครึ่ง
ถึง
ห้าโมง ไม่เข้ามาช้าต้องสองแถวอ่ะ
<laughs>
คือแบบเออ สองแถวก็คือเลี้ยวล้อแบบ
หนังกำพร้าคืออะไร
หนังกำพร้าคืออะไร
ที่ใคร หนังกำพร้าคือ
คือใจหนึ่งก็อยากมาใจหนึ่งก็ต้องอ่านหนังสือ
คือหนังชั้นนอกที่ ยังไม่อ่านเคมีเลย มันที่มันหลุดลอกออกมา
เคมีง่ายนิดเดียวเอออุ้ยจำได้ไงอ่ะ
โอ้ก็ง่ายนิดเดียวไง
เป็นส่วนที่อยู่นอกสุด
อันนี้ก็คาเฟ่
ซึ่งเราออกมาอยู่ในรูปขี้ไคล
ใช่
ทุกคนเราไปแล้วเราเมื่อยมาก
ฉลาด
และคนเราจะมี
คนแถวนี้ของกินเยอะมาก
แต่ไม่มีตังค์อ่ะทุกคน
ดูดิ ว้าว
ของช่องเรามันยังไม่มียังไม่มีนี่ใช่ไหมยังไม่มีสมัครอ่ะ โอ้ เออ ยังไม่ดังอ่ะเนาะทุกคน
เออทุกคนช่วยปั่นวิวหน่อยค่ะ จะได้ดังๆ แล้วก็จะได้มีตังค์มาซื้อของกิน
เกินเกินเลยก็เกิน จะได้แบบช่วยแนะนำรีวิวให้ไง
เออ ใช่ไหมเนี่ย เราก็เป็นคนดีนะ
ลิ้นทองนะบอกเลยเป็นกลาง ชิมอะไรก็จะแบบบอกตามจริงออกไป ขอร้องเลย
อยู่ไหนเราก็ไม่รู้เนี่ย
อามไปไหน
เออ อามพาเขาลืบอ่ะทุกคน
ใช่เหรอมันอยู่ในหลืบขนาดเลยเหรอ
ทุกคน ตั้งแต่สองแถวแล้วนะอาม
มันมันโอ้โหมันตั้งแต่สองแถวอะเข้าไปซอกหลืบอะไรก็ไม่รู้
อุ้ยมืดเลยเมื่อกี้
สุดท้ายก็มาโผล่ถนนใหญ่เหมือนเดิม
กูเนี่ย
เอา
อาม
อันนี้พ่อเราไปไหนเนี่ย
ทุกคน เฮ้ยทุกคนถึงแล้วอะนู่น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 ได้ไง เฮ้ย
เดี๋ยวถ่ายไว้
ถ่ายถ่ายถ่ายเดี๋ยวปิดก่อนคนแล้วแล้วเราก็มาถึงจะได้ค่ะ เราดีใจมากๆเลยหลังจากที่เรา หลงมาตั้งนาน โอ้ย เอกวันตั้งแต่หน้าเลยเหรอ โอ้ my god ทุกคน
เข้า ห้ามอะไรห้ามนำอาหารด้วย
เดี๋ยวเราปิดก่อนเดี๋ยวเขา
มาเพื่ออะไรมาเพื่อกินไม่ใช่หรอ
น้องคนที่สิบน้องคนที่สิบ น้องคนที่สิบไปไหนไปหน้าน้องอยู่นี่ ขอร้องเลย
<laughs>
ให้น้องออกให้เดียว อะไร
ไหนบอกไม่ชอบไป
ไม่ เดี๋ยวต้องเข้าใจว่ามันเป็นวนลูปเว้ยมันวนลูป
พอครับเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
โยฮันไม่ นี่โยฮันดู
เนี่ยเขามองอยู่นะ
ตายไปเลยเอาเอาตายไปเลยเอาตายไปแล้ว
สั่งอะไรอ่ะ โอ้ ได้มาแล้ว ได้อะไรมาบ้าง อันนี้คืออะไรอ่ะ นี่
ไม่เห็นน้ำแล้ว
นี่ อันนี้คือบัตรอะไรไม่รู้ นี่ นี่ แล้วก็ นี่ อันนี้เป็นคัพ นี่ แล้วก็ของ x1 ของ x1 นะครับ นี่ก็คือเราได้มาทั้งหมด เท่าไหร่อ่ะ โอ้ก็ได้เยอะอยู่ครับ
สำหรับวันนี้นะคะพวกเราขอจบคลิปเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
사실 걱정만 많은 거 알지.
ไหนว่าจะกลับไง
อ๋อพอดีว่ามีเวลาเหลือเวลาเหลือเฟือ แต่พรุ่งนี้สอบแต่เวลาเหลือเฟือ ก็เลยมาเดินต่อที่เยาวราชนิดหน่อย
นิดหน่อยแบบนิดหน่อยจริงๆ
นิดหน่อย
นิดหน่อยแล้วตอนนี้กี่โมงแล้วนิดหน่อย
ทุ่มห้านาที
มือกล้องมืออาชีพครับ เออ มืดไม่กลับกัน